มีทั้งอาหารแปลกๆมากมายเลยนะครับ นี่ก็เป็นอาหารป่าเมืองเขมราฐนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยครับข้ามมาจากฝั่งลาวนะครับโอ้สวยงามมาก
เจอละของไป
โอ้โห
เรียไปเห็นหนักกับจีน
โอ้นี่ก็มาจากนี่ก็เป็นจักรจันทร์นะครับโอ้มาจากฝั่งลาวนะครับเยอะแยะมากเลยนะครับ อือน่ากินมากนะครับ อาหารแปลกๆนะครับมาเจอทางชายแดนฝั่งเขมราฐนะครับ อืมเยอะแยะเลย
ของปลาเป็น
อืมเยอะแยะมากเลยครับ
เป้ ไก่หมูแดงมันตากไป
โอ้ นี่ก็เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับโอ้โหจิ้งหรีดเป็นถุงเป็นถุงนะครับยังร้องอยู่เลยสดๆมากเลยนะครับ นี่ก็ถุงใหญ่มากเลยนะครับ ไข่มดแดงดีครับ ฟองอะไรครับ นี่ โอ้ นี่แม่งเงี้ยครับเนี่ย
แมงแข้ง
เอาไปเห็นหยังกินครับ
เอาไปตำแจ่ว
ตำแจ่ว โอ้อันนี้กองละสี่สิบดิ
ตัวนี้นั่นกองละร้อยเอาแปดสิบ
ตี
อันนี้ละสี่สิบ
ค่ะ
โอ้
เป็นโลก็ได้เด้อค่ะเด้อแล้วจะมากมากแนวใด
อืม เจ้าบ่าวว่าย่ายเนี่ย
แปดสิบ
เอามา
อ่ามามามาเอามา
จ้ะ
เอากอง
เอากองเดียวเหรอครับมันหลายโพด
ร้อยห้าสิบ
เอาสำนันพอ <laughs>